สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแทน XOP TV นะครับ เดี๋ยวมา
ไหนไหน
เอียงเกาะจับมือจับมือ
วันนี้น้อง วันใหม่เต้นครับ
ทางนี้ล่ะ
ขอติดตามช่องผมก็ว่าไปดิ
ทางนี้ล่ะ
ปาปีปู
เออ
วันนี้ผมไม่ได้ไปไล่แง้แล้วนี่
แล้วก็ไม่ได้ไปไล่ขโมย
เออ
วันนี้ผมมาเต้นครับผมไม่ได้ไปขุดแง้แล้วนี่
มะม่วงชาวบ้านแดกด้วยนะ
ไม่รู้พูดเงี้ย
พี่ฟ้าแทนอะไปขโมยมะม่วงเขากิน
วันนี้ผมไม่ได้ไปขโมยมะม่วงเขาเห็นมันให้ห้าต่อ วันนี้ผมไม่ได้ขโมยมะม่วงเขาไม่ได้ไปขุดแง้มาเต้นครับวันนี้ครับ
ครับ
ไปเต้นเป็นเพื่อนน้องไปเต้นเป็นเพื่อนน้องเร็ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเต้นไม่เป็นเต้นแต่แบบ
โอ้พี่
อันนี้
เต้นแบบนั้นไม่เป็นเต้นแต่แบบนี้เป็น
ก็ นี่อันนี้ก็พี่พาวนี่ก็แม่
แม่ครับ
แล้วคนนี้ก็
ๆเรียน
น้าแล้วก็น้าอันนี้ก็เป็นน้องสาวครับนะเป็นไงต้องการพูดอย่างนี้นะ
ส่วนพี่อะเป็นพี่ชาย หันหน้ามานี้ดิ พี่ชาย
อันนี้พี่ชายกระแลมครับผม
กันแล้ว
ขอให้ติดตามช่องผมหน่อยนะครับ
ถ้าไม่ติดตามไม่จะไปไล่กระทืบถึงบ้านนะ
รู้จักบ้านเขาหรือเปล่า
ไม่รู้
ถ้าคำไหนพูดไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับบอกเขาไป
ป๊าบ ปีปุ๊บ
เอาปัดปัดปัดเอาอึดเอาอึด
เอ้าเอวลันปัดลันปัดลันปัด
ปัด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 
ลัน
แม่ง เต้น
เดี๋ยวเป็นโบราณ
อ๋อเต้นโบราณเหรอ
เดี๋ยวมันจะรู้อยู่
อ้าวคือเต้นกูสุดท้ายเราใช่
มาเดี๋ยวมันรู้อยู่
โอ้
ไป หาหมอ ที่มองอยากแก้เสร็จ
อีพอเต้นอะไรบ้าง
บอ
ดาว
มุ้ย
ปีปุ๊บปุ๊บ
อีพอเต้นนะอีพอเต้นนะ
ปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แอลลัดปัดโอ้ยตัน
เสร็จแล้วเนี่ย
ปีปุ๊บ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 
ดูมันคิดของมันอยู่สู
ลองเลยบอกเนี่ย
ปีบ
คิดคือ
ปีบ
ปัด
ปุ๊บ
ว้า
ปุ๊
ตาย
บ
โอ้ ตายดิ
ปุ๊บ
เอ้ยไม่เชื่อตายเลยตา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 ย
ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็กดไลค์กด
สวดสวดครับผม
Subscribe